ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียงจรสจันทร์ค่ะ หากท่านชอบฟังนิยายหลากหลายแนว อย่าลืมกด subscribe ช่องนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ และหากสนใจอยากเป็นครอบครัวเดียวกัน ท่านสามารถสมัครสมาชิกรายเดือน เพื่อรับฟังนิยายจนจบเรื่อง รวมถึงตอนพิเศษที่จะไม่ได้ลงในช่องทางปกติกันได้ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องนิยายเสียงจรสจันทร์นะคะ และเพื่อเป็นการปฏิบัติตามกฎของ YouTube ฉากเลิฟซีนทุกฉากขออนุญาตตัดออกนะคะ หากต้องการรับฟังฉบับเต็มแบบ uncut scene สามารถดาวน์โหลดเต็มเรื่องได้ที่ เมบมาร์เก็ต ดอท คอม ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ บทที่ เก้า เรื่องที่ห้ามเอ่ยถึง ซี อี โอ สาวตกบันไดดับ เป็นการพาดหัวข่าวสั้นๆ แต่เมื่อคลิกเข้าไปอ่านเนื้อหาข้างในแล้ว จึงจะรู้เรื่องราวทั้งหมด พรณพันธ์เชื่อว่าคงมีหลายคนที่มองข้ามข่าวนี้ไป เพราะประเทศไทยมีผู้บริหารมากมายจากบริษัทสตาร์ทอัพ หรือ เอส เอ็ม อี ต่างๆ เว้นเสียแต่ว่าคนคนนั้นกำลังเป็นกระแส หรือเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง คนถึงจะให้ความสนใจ ตอนที่พรณพันธ์หาข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทนี้ เธอพบว่ากรรมการบริหารมีสองคน คนหนึ่งเป็นผู้ชายชื่อสรัน อีกคนเป็นผู้หญิงชื่อวันวิภา ฝ่ายชายนั้นเธอเคยเห็นหน้าเขามาบ้าง จากโฆษณาตามสื่อโซเชียลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบนเนอร์ หรือคลิปแนะนำสินค้า รวมถึงบทสัมภาษณ์ของเขา ในฐานะที่เป็นนักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย คือเพียง สามสิบ ต้นๆเท่านั้น และที่สำคัญ เขายังเป็นชายหนุ่มหน้าตาดี ผิวสวยใส ดีกรีปริญญาตรีแพทยศาสตร์จากมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆของประเทศ จึงนับว่าเขาค่อนข้างมีชื่อเสียงไม่น้อยเลย สำหรับฝ่ายหญิงที่ชื่อวันวิภานั้น เธอไม่เคยเห็นหน้าอีกฝ่ายออกสื่อแม้แต่ครั้งเดียว ทว่าผู้หญิงที่ออกสื่อคู่กับฝ่ายชายบ่อยๆ กลับเป็นบิวตี้บล็อกเกอร์สาวสวยชื่อดัง ที่มีคนติดตามใน YouTube และ Instagram หลักแสน เพราะเจ้าตัวเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับอาหารเสริมยี่ห้อนี้ แต่หน้าตาของผู้บริหารฝ่ายหญิงก็สวยอยู่นะ ทำไมไม่ชอบออกสื่อ พรณพันธ์ได้แต่พูดคนเดียวในใจ เพราะกลัวแม่บ้านสำนักงานจะเข้าใจผิดอีก เธอพยายามหารูปของ ซี อี โอ สาวผู้นี้ จนไปเจออินสตาแกรมของอีกฝ่ายเข้า จึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา search หาชื่อของเจ้าตัว แล้วกดติดตามทันที นับว่าโชคดีที่อีกฝ่ายไม่ได้ตั้งค่าเอาไว้ว่าต้องขออนุญาตก่อน พรณพันธ์จึงสามารถเข้าไปดูรูปและอ่านแคปชั่นต่างๆของวันวิภาได้ ผู้ติดตาม ซี อี โอ สาวคนนี้ไม่เยอะเท่าไหร่ มีเพียงหลักร้อยเท่านั้น ซึ่งน่าจะเป็นเพื่อนและคนสนิททั่วไป รูปที่โพสต์ล่าสุดคือเมื่อหนึ่งปีก่อน โดยรูปสุดท้ายมีคอมเมนต์แสดงความอาลัยต่อการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของ ซี อี โอ สาวหลายสิบคอมเมนต์ เท่าที่อ่านดูมีแต่เพื่อนญาติสนิทและคนรู้จักที่มาโพสต์ไว้อาลัยให้ผู้ตาย ตายไปแล้วหนึ่งปีเจ็ดเดือน ก็ถือว่าเพิ่งตายไปไม่นานนี่เอง พรณพันธ์เผลอพึมพำเบาๆจนแทบไม่มีเสียงออกมา เธอไล่ดูรูปและอ่านแคปชั่นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งในที่สุดก็ได้รู้ความจริงอีกเรื่องว่า ผู้บริหารชายหญิงสองคนนี้เป็นคนรักกัน มีหลายภาพที่วันวิภาถ่ายคู่กับสรัน แล้วเขียนแคปชั่นเป็นเชิงว่ากำลังสร้างอนาคตร่วมกัน รวมถึงมีการเอ่ยชมแฟนหนุ่มหลายเรื่อง และบอกรักหลายครั้ง ซึ่งจากที่อ่านดู พรณพันธ์คิดว่าวันวิภาจะต้องรักสรันเป็นอย่างมาก น่าแปลกที่เนื้อหาข่าวไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้แม้แต่น้อย และน่าจะมีน้อยคนที่รู้เรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่ แต่ที่แน่ๆคือ พนักงานในบริษัทต้องรู้เรื่องนี้แน่นอน เธอคิดว่าคู่รักคู่นี้ต้องลงขันกันทำธุรกิจอาหารเสริมขึ้น และเมื่อธุรกิจไปได้สวย เพราะแรงโปรโมทที่ดี สินค้าจึงติดตลาด แต่คนที่ออกหน้าออกสื่อบ่อยๆคือสรัน ผู้บริโภคส่วนใหญ่จึงคิดว่าเขาเป็นเจ้าของคนเดียว ดูอะไรอยู่ เสียงทุ้มที่ดังอยู่เหนือศีรษะทำให้พรณพันธ์เงยหน้าขึ้นมองเจ้าของเสียงทันที ด้วยความตื่นเต้นกับข้อมูลที่เพิ่งค้นเจอ เธอจึงเผลอจับข้อมือสิบปกรณ์เขย่าไปมาและพูดว่า พี่เทน ผู้หญิงที่ตายน่ะ เป็นหุ้นส่วนบริษัทเหมือนกัน แล้วก็เป็นแฟนของผู้ชายคนนั้นด้วย พี่ดูนี่ เธอชี้ให้เขาดูที่หน้าจอโทรศัพท์ สิบปกรณ์จึงก้มลงมาดูใกล้ๆ เขาใช้นิ้วเลื่อนหน้าจอเพื่อดูภาพอื่นๆ โดยไม่ได้พูดอะไร ราวกับกำลังครุ่นคิดบางอย่างอยู่ พี่ว่ามันแปลกๆไหม เธอหันไปหาเขา เป็นเวลาเดียวกับที่เขาหันมาหาเธอเช่นกัน แก้มของทั้งคู่จึงสัมผัสกันอย่างไม่ตั้งใจ ผลลัพธ์คือต่างคนต่างเด้งตัวไปคนละทาง ราวกับแม่เหล็กขั้วเดียวกันอย่างไรอย่างนั้น เอาไว้ค่อยคุยกันในรถ สิบปกรณ์เดินจากไปทันที ขณะที่พรณพันธ์ได้แต่พยักหน้ารับโดยไม่กล้ามองหน้าเขา เขาเดินจากไปแล้ว หญิงสาวจึงหันมองรอบตัว แล้วก็ต้องลอบถอนหายใจด้วยความโล่งอก โชคดีที่ไม่มีใครอยู่แถวนี้ หาไม่แล้วเธอกับสิบปกรณ์คงถูกล้อเลียนไม่จบไม่สิ้นเป็นแน่ เมื่อได้เวลาเลิกงาน สิบปกรณ์กับพรณพันธ์ก็พากันไปที่รถ แล้วขับไปยังบริษัทอาหารเสริมแห่งนั้นทันที ระหว่างที่นั่งอยู่ในรถ ทั้งคู่จึงเริ่มคุยกันถึงเรื่องที่หญิงสาวไปค้นเจอข้อมูลนี้เข้า แปลก คุณสรันผู้ชายที่เขามาจ้างพี่ เขาไม่ได้พูดถึงแฟนที่ตายไปเลยนะ ทั้งที่รู้ดีว่าการที่จ้างให้พี่ไปนอนที่นั่น ก็เพื่อพิสูจน์ว่าสิ่งที่พนักงานในบริษัทเจอน่ะคืออะไรกันแน่ จะใช่ผีหรือเปล่า ถ้าเป็นคนอื่นก็ต้องเล่าความเป็นมาคร่าวๆแล้วว่าเคยมีคนตายที่นี่นะ แต่นี่คนที่ตายเป็นถึงแฟนเขาเชียวนะ ทำไมเขาไม่พูดถึงเลย สิปกรขมวดคิ้วด้วยความไม่เข้าใจ กิฟว่ามันทะแม่งทะแม่งยังไงก็ไม่รู้ นี่กิฟไปกดติดตาม beauty blogger คนนั้นไว้เหมือนกัน ผู้ชายที่ชื่อสรันนั่น กิฟก็ไปกดติดตามไว้ด้วย แล้วพี่รู้ไหมว่ากิฟเจออะไร พอเอ่ยถึงเรื่องนี้พรณพันธ์รู้สึกฉุนขึ้นมาแทน ซี อี โอ สาวผู้ตายยังบอกไม่ถูก มีหลายรูปเลยนะที่สองคนนี้เขาไปเที่ยวด้วยกัน ถึงจะไม่ได้ถ่ายรูปคู่กัน แต่รูปที่ลงในอินสตาแกรมของทั้งคู่น่ะ สถานที่และวันเวลาที่โพสต์มันคือวันเวลาเดียวกันกับสถานที่เดียวกันเลย สองคนนี้ต้องแอบคบกันอยู่แน่ๆ วันนี้กลับไปถึงบ้านกิฟว่าจะลองไปค้นดูโพสต์เก่าๆตั้งแต่ปีก่อน ว่าสองคนนี้เริ่มมีนอกมีในกันตั้งแต่เมื่อไหร่ สัญชาตญาณของผู้หญิงนั้นแรงเสมอ ไม่ว่าอย่างไรพรณพันธ์ก็เชื่อว่าผู้บริหารหนุ่มกับ beauty blogger คนนั้นจะต้องแอบคบหากันตั้งแต่วันวิภายังไม่ตาย ครั้นเมื่อนึกถึงตรงนี้ ขนอ่อนที่ท้ายทอยของพรณพันธ์ก็ลุกชันขึ้นมาทันที หรือว่าสองคนนี้สมคบคิดกันวางแผนฆ่าวันวิภา ในขณะที่พรณพันธ์กำลังครุ่นคิดอย่างเคร่งเครียดอยู่นั้น อยู่ดีๆเสียงหัวเราะอย่างแผ่วเบาจากคนข้างๆที่กำลังจับพวงมาลัยก็ดังเข้าหูมาให้ได้ยิน จนเธอต้องหันไปมองอีกฝ่าย พี่แทนหัวเราะอะไร เขาหันมามองเธอแวบหนึ่ง ก่อนจะหันไปมองถนนเบื้องหน้าต่อ พลางเอ่ยกลั้วหัวเราะว่า พี่ว่ากิฟเหมาะกับการทำงานพวกนักสืบเอกชนมากเลยนะ พวกตามสืบคดีชู้สาวน่ะ นี่เราถึงกับเอาอินสตาแกรมของทั้งสองคนมาเทียบกันเลยเหรอ ว่าเขาไปเที่ยวที่เดียวกันหรือเปล่า เขามี something กันหรือเปล่า เราใช้เวลาแค่ไม่ถึงชั่วโมงยังค้นได้ขนาดนี้ นี่ถ้ามีเวลาอีกหน่อยคงได้ข้อมูลมาอีกเพียบ พรณพันธ์ได้ยินอย่างนั้น หัวคิ้วพลันกระตุกขึ้นมาทันที เขาพูดแบบนี้หมายความว่าอย่างไร เขาหาว่าเธอขี้เผือกเหรอ เอาเถอะ เธอยอมรับก็ได้ว่าเรื่องนี้เธอใส่ใจเป็นพิเศษจริงๆ และเธอก็เชื่อว่าผู้หญิงหลายคนที่หากรู้เรื่องนี้ ย่อมต้องใส่ใจและอยากหาความจริงด้วยกันทั้งนั้น สายเลือดของพลังเพื่อนหญิงในตัวมันพลุ่งพล่านไปหมด งานนี้ต่อให้ต้องฝ่าฝืนข้อห้ามของพุทธิธร แล้วเข้าไปในอดีตของคนตายเพื่อค้นหาความจริง เธอก็จะทำ พี่แทนจะบอกว่ากิฟขี้เผือกใช่ไหมล่ะ เธอแซงทำเป็นมองเขาด้วยหางตา แต่เขากลับหัวเราะดังกว่าเดิม เฮ้ย พี่ยังไม่ได้พูดสักคำ นี่พี่ชมนะ พี่ไม่ได้ว่าอะไรเราสักหน่อย เชอะ ไม่ได้ว่า แล้วการนั่งหัวเราะขบขันไม่หยุดนี่มันหมายความว่าอะไร สิปกรณ์กับพรณพันธ์มาถึงโฮมออฟฟิศของลูกค้าในเวลาหนึ่งทุ่มเศษ เมื่อลงจากรถ ชายหนุ่มแหงนหน้ามองโฮมออฟฟิศสามชั้นสองคูหาเบื้องหน้า เพื่อต้องการดูให้แน่ใจว่ามีสิ่งแปลกปลอมหรือไม่ ทว่าเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมองไป บนชั้นสามของอาคารฝั่งซ้าย ซึ่งเป็นฝั่งห้องหัวมุม เขาเห็นว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังยืนมองเขากับพรณพันธ์จากระเบียง เขาถอนหายใจอย่างแผ่วเบา เพราะหญิงสาวคนนี้คือวันวิภา ซี อี โอ ที่ตกบันไดตาย เขาจำหน้าตาของเธอได้จากรูปในอินสตาแกรมที่พรณพันธ์เปิดให้ดู พี่เทนเห็นอะไรบ้างหรือเปล่าคะ พรณพันธ์กระซิบถามเบาๆแต่เขายังไม่ทันได้เอ่ยปากตอบ ประตูกระจกของออฟฟิศก็เปิดออกตามมาด้วยร่างสูงโปร่งของชายหนุ่มหน้าตาดีคนหนึ่งเดินออกมาพลางเอ่ยถามเขาว่า น้องชื่อเทนใช่ไหมครับที่พี่ติดต่อให้มานอนที่นี่ เขาพยักหน้า ใช่ครับ แต่คืนนี้ผมยังไม่นอนนะครับพี่ผมจะมานอนพรุ่งนี้ วันนี้ผมมาดูสถานที่ก่อนตามที่โทรคุยกับพี่ไว้แล้วก็จะขอสอบถามอะไรบางอย่างด้วยนะครับ โอเคครับงั้นเข้ามาก่อนเถอะ สรันเปิดรั้วให้สิปกรณ์กับพรณพันธ์เข้าไปด้านใน ทั้งคู่ต้องถอดรองเท้าแล้วเปลี่ยนใส่สลิปเปอร์ที่วางเรียงอยู่ในตู้ไม้ก่อนเดินเข้าไปในอาคาร ด้านหน้าของออฟฟิศมีห้องรับแขกที่ขนาดไม่กว้างนักแต่ก็ตกแต่งอย่างมีรสนิยม มีตู้โชว์ผลิตภัณฑ์ของบริษัทไว้มุมหนึ่งของห้อง ผนังด้านหนึ่งมีวอลเปเปอร์ที่ออกแบบขึ้นโดยใช้ภาพถ่ายของสรันที่ถ่ายคู่กับดาราและอินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อเสียงหลายคนรวมถึงภาพนิ่งที่เขาไปออกรายการโทรทัศน์ต่างๆและช่อง YouTube อีกหลายช่องจัดทำเป็นกราฟิกอย่างสวยงาม บ่งบอกให้รู้ว่าอาหารเสริมยี่ห้อนี้ขายดีมากเพียงใด สิปกรเลือกนั่งบนโซฟาตัวยาวโดยมีพรณพันธ์ตามมานั่งอยู่ข้างๆ ขณะที่สรันนั่งบนโซฟายาวฝั่งตรงข้าม ยังไม่ทันที่ทั้งสามคนจะได้พูดคุยอะไรกันก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเข้ามานั่งคู่กันกับสรันพร้อมกับส่งยิ้มให้เขากับพรณพันธ์อย่างเป็นมิตร นี่เกรซครับแฟนพี่เองแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้แบรนด์ด้วยเกรซน่าจะอายุมากกว่าน้องทั้งสองคนสรันพูดยิ้มยิ้มสีหน้าแววตาของทั้งคู่ยามที่มองสบกันมีแต่ความรักใคร่หลงไหลอยู่ในนั้นฉายชัดอยู่ สิปกรเห็นแล้วอดเหลือบไปมองร่างของใครบางคนที่ยืนอยู่ด้านหลังของสรันกับเกรซไม่ได้เพราะสีหน้าของวันวิภานั้นมีแต่เศร้าโศกทุกข์ระทมและเครียดแค้นชิงชัง เขาทำทีเป็นมองไม่เห็นวิญญาณตนนั้นแล้วเบนสายตาไปมองสรันแทนพลางเอ่ยถามอีกฝ่ายว่า พี่บอกว่าพนักงานของที่นี่เจอเรื่องแปลกกันเกือบทุกคน แล้วพี่สองคนเคยเจออะไรแปลกๆบ้างหรือเปล่าครับสรันส่ายหน้า ไม่เคยเจอเลยครับเกรซก็ไม่เคยเจอ ตอนแรกพี่คิดว่าพวกพนักงานน่าจะฟุ้งซ่านกันไปเองน่าจะเป็นขโมยที่แอบงัดเข้ามาหรือเปล่าแต่พอไปดูในกล้องวงจรปิดก็ไม่มีอะไรเลยสัญญาณการขโมยในออฟฟิศก็ไม่ดัง แล้วพอพวกพนักงานเขามาเล่าให้ฟังกันหลายคนเข้า และแต่ละคนก็ดูแล้วไม่น่าจะเป็นการกุเรื่องขึ้นมาแกล้ง พี่คิดว่ามันคงไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วก็เลยลองติดต่อน้องไปนั่นแหละ สิปกรคอยว่าอีกฝ่ายจะเอ่ยถึงการตายของ ซี อี โอ สาวซึ่งเป็นคนรักเก่าหรือไม่ แต่สรันกลับไม่เอ่ยถึงเลยแม้แต่คำเดียว เขาจึงโพล่งถามออกไปตามตรงว่าที่นี่เคยมีคนตายหรือเปล่าครับ สิปกรเห็นทั้งสองคนหันมองหน้ากันครู่หนึ่งและคราวนี้ฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายตอบ ความจริงแล้วเมื่อปีก่อน เอ่อ ผ่านมาประมาณปีครึ่งนะคะ มีหุ้นส่วนบริษัทคนหนึ่งเขาเกิดอุบัติเหตุพลัดตกบันไดจนเสียชีวิต แต่ทางครอบครัวก็ทำพิธีศพอะไรเรียบร้อยไปหมดแล้วนะคะ และหลังจากนั้นมาก็ไม่เคยมีใครเจอเรื่องแปลกๆเลย เพิ่งจะมาช่วงครึ่งปีหลังนี่แหละค่ะ พี่เกรซเลยคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับหุ้นส่วนคนก่อน เพราะถ้าให้พูดกันตามตรง พี่ก็คิดว่าเขาน่าจะไปเกิดหรือไปภพภูมิที่ดีแล้วค่ะ พี่เกรซก็รู้จักกับหุ้นส่วนคนนั้นใช่ไหมคะ พรณพันธ์เอ่ยถามขึ้น สิปกรหันไปมองเธอครู่หนึ่งแล้วหันกลับมา ปล่อยให้เธอไต่ถามสองคนนั้นไป เพราะเรื่องซักไซ้ไล่เลียงอะไรประเภทนี้เขายอมรับว่าไม่ค่อยถนัดนัก เกรซมีท่าทีอึกอักอย่างเห็นได้ชัด สรันจึงเป็นฝ่ายตอบเสียเอง เราสามคนเป็นเพื่อนกันครับ สนิทกันมาตั้งแต่เรียนมหาลัยแล้ว ตอนนั้นเกรซเขาเป็นเพื่อนกับปาย เออ หุ้นส่วนที่ตายไปชื่อปายวันวิภาน่ะ พี่กับเกรซคบกันมาตั้งแต่เรียนมหาลัย ก็เลยได้รู้จักกับปายเขาด้วย พอเรียนจบก็เลยมาลงขันทำอาหารเสริมด้วยกัน ไอ้คนโกหก ไอ้ชาชั่ว สิปกรตกใจจนเกือบสะดุ้ง เมื่ออยู่ดีๆ วิญญาณสาวที่ยืนอยู่ด้านหลังสรันกับเกรซ ก็ตวาดขึ้นด้วยน้ำเสียงเกรี้ยวกราด เขาไม่กล้ามองวันวิภาตรงๆ แต่แค่มองจากห่างตายังเห็นว่าน้ำที่ไหลออกมาจากสองตานั้นเป็นเลือดสีแดงสด และเลือดนั้นย้อมจนดวงตาเป็นสีแดงก่ำ ดูน่าหวาดหวั่นและน่าสงสารในคราวเดียวกัน แล้วทำไมพี่ทั้งสองคนถึงคิดว่าไม่น่าจะเป็นหุ้นส่วนคนเก่าที่ทำให้เกิดเรื่องแปลกๆในออฟฟิศล่ะคะ พรณพันธ์ถามต่อ ก็อย่างที่พี่เกรซบอกไปเมื่อกี้นั่นแหละค่ะ ว่ามันก็ต้องปีกว่าแล้วอะเนาะ เขาน่าจะไปเกิดแล้วล่ะพี่ว่า อีกอย่างนะ ไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาจะมาหลอกคนในออฟฟิศสักหน่อย เกรซพูด บางทีเขาอาจจะมีเรื่องที่ค้างคาใจ และต้องการสะสางให้เรียบร้อยก็ได้นะคะ เพราะโดยส่วนใหญ่การที่วิญญาณไม่ยอมไปไหน ยังยึดติดอยู่ที่เดิม ก็เป็นเพราะยังมีห่วงทั้งนั้น จากหลายๆเคสที่เคยเจอมา ถ้าไม่เกิดจากยังมีห่วง ก็มักจะเกิดจากความแค้นค่ะ ยิ่งแค้นมากก็ยิ่งเฮี้ยน แต่กรณีของพวกพี่เนี่ย กิฟคิดว่าน่าจะยังมีห่วงค่ะ สิปกรต้องเม้มปากกลั้นขำทันทีที่พรณพันธ์พูดจบ เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าเจ้าตัวก็ช่างแซะไม่น้อย ทั้งยังแซงแสดงสีหน้าเป็นห่วงเป็นใยได้อย่างสมจริง เขารู้ว่าเธอจงใจจิกกัดคนตรงหน้าให้รู้สึกละอายใจ ที่พูดคำโกหกออกมาได้โดยไม่อายปาก แต่เท่าที่พนักงานเจอกันก็มีแค่เจอเรื่องแปลกๆ อย่างไฟเปิดปิดเอง หรือได้ยินเสียงแปลกๆเท่านั้น ไม่มีใครเคยเจอตัว หรือเจอเป็นเงาแวบไปแวบมาอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ พรณพันธ์ถามต่อ ไม่มีครับ หัวคิ้วของสรันขมวดมุ่นราวกับกำลังใช้ความคิด จากนั้นเกรซก็เป็นฝ่ายพูดขึ้นว่า แต่ถ้าเป็นปายจริงๆ แล้วทำไมถึงเพิ่งจะมาทำแบบนี้ล่ะ เรื่องมันก็ผ่านมาเป็นปีสองปีแล้ว ช่วงที่ตายใหม่ๆก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะคะ มันแปลกเกินไปหรือเปล่า อาจจะไม่ใช่ก็ได้ครับ คืนพรุ่งนี้ผมมานอนที่นี่ก็คงได้รู้กัน บางทีอาจจะเป็นแค่เรื่องโจรหรือขโมยอย่างที่พวกพี่สงสัยกันตอนแรกก็ได้ เพราะผมเคยเจอเคสแบบนี้อยู่บ่อยๆ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งเจออยู่งานหนึ่ง เขาเล่าเรื่องที่มีวัยรุ่นมาแอบเสพยาในบ้านร้าง และจงใจทำให้ผู้พักอาศัยในละแวกเดียวกันคิดว่าผีในบ้านเฮี้ยน จนไม่มีใครกล้ายุ่งหรือเดินผ่าน ซึ่งพอสรันกับเกรซได้ฟัง ทั้งสองคนมีสีหน้าโล่งอกอย่างเห็นได้ชัด หลังจากนั้นสิปกรณ์กับพรณพันธ์ก็ผลัดกันซักถามเกี่ยวกับเรื่องทั่วไป เช่นว่าได้ไปรับของจากคนแปลกหน้าเข้ามาไว้ในออฟฟิศหรือไม่ หรือไปบูชาอะไรไว้หรือเปล่า และตบท้ายด้วยการสอบถามเรื่องของวันวิภา โดยทำทีเป็นว่าพวกตนไม่เคยรู้เรื่องความสัมพันธ์ของทั้งสามคนมาก่อน รวมไปถึงเรื่องราวหลังจากที่วันวิภาเสียชีวิต จึงทำให้ได้รู้ว่าสรันเคยนิมนต์พระมาทำบุญรดน้ำมนต์ออฟฟิศแล้วสองครั้ง รวมถึงเคยให้ร่างทรงมาดูด้วยว่ามีผีหรือวิญญาณคนตายในนี้หรือไม่ ซึ่งร่างทรงคนนั้นบอกว่าไม่มี ทำให้สรันกับเกรซโล่งใจมาตลอด จนกระทั่งมาเกิดเรื่องแปลกๆขึ้นในช่วงหกเดือนที่ผ่านมา ที่นี่มีพนักงานกี่คนหรือครับ ใครบ้างที่เพิ่งเข้ามาทำงานในช่วงหกเดือนหลังมานี้ และใครที่ทำงานที่นี่นานที่สุด ผมขอโทษที่ต้องเสียมารยาทถามเรื่องพวกนี้นะครับ เพราะเราจำเป็นต้องรู้ข้อมูลให้รอบด้าน ผมเคยเจอเคสหนึ่งที่พนักงานไปมูของแปลกๆมาจากตำหนักเจ้าแม่อะไรสักอย่างเพื่อให้ยอดขายดี โดยที่ไม่รู้ว่ามีผีติดมากับของชิ้นนั้น สิปกรณ์นึกถึงบรรดาพนักงานที่ทำงานบริษัทนี้มาตั้งแต่วันวิภายังมีชีวิตอยู่ เพราะเขาตั้งใจว่าวันพรุ่งนี้จะลองเลียบเคียงถามเรื่องในอดีต เพื่อจะได้ข้อมูลใหม่ๆจากปากของคนอื่นบ้าง ทำให้เขาต้องใช้คำถามหว่านแหแบบนี้ออกไป และยกเคสที่ตนเคยเจอขึ้นมาอ้าง เพื่อไม่ให้สรันกับเกรซสงสัย ทั้งที่ความจริงแล้วเขาต้องการรู้แค่ว่า พนักงานคนไหนทำงานมานานที่สุด ซึ่งวิธีนี้นับว่าได้ผลดีไม่น้อย เพราะเกรซมีสีหน้าตื่นตระหนกขึ้นมาทันที หญิงสาววางมือบนต้นขาของแฟนหนุ่ม เอ่ยว่า จริงด้วย มันก็ไม่แน่นะพี่แพท ออฟฟิศเรามีแต่พวกสายมู ยิ่งยายแจนนี่ตัวดีเลย สารพัดเครื่องรางของนางเต็มโต๊ะไปหมด สิปกรณ์ทำทีเป็นพยักหน้าเห็นด้วย ทั้งที่ในใจเขารู้ดีอยู่แล้วว่า เครื่องรางเหล่านั้นไม่มีอะไรตามติดมาแน่นอน เพราะหากมีจริงแล้วก็เขาจะต้องรับรู้ได้ทันที แต่นี่เขาเห็นแค่วิญญาณของวันวิภาเท่านั้น ไม่มีอะไรอย่างอื่นอีก เขาเห็นสรันกับเกรซนั่งคุยกันอย่างแผ่วเบา เป็นเชิงสอบถามกันว่าใครทำงานที่นี่นานที่สุด เกรซนั่งนึกอยู่สักพักก็ตอบเขาว่า ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็จะมีบุ๋มที่ทำมานานที่สุดคือเกือบปี น้องเขาทำบัญชีค่ะ นอกนั้นก็เพิ่งเข้ามาทำปีนี้เอง แสดงว่าพนักงานเปลี่ยนบ่อยเลยใช่ไหมคะ พรณพันธ์เอ่ยถามขึ้นบ้าง ซึ่งเกรซก็ตอบยิ้มยิ้ม ใช่ค่ะ ยิ่งพวกเซลล์เนี่ยเปลี่ยนหน้ากันตลอดเลย เพราะตำแหน่งนี้เราจะรับแต่ฟรีแลนซ์ค่ะ ไม่ได้รับพนักงานประจำ สิปกรพยักหน้าเป็นเชิงรับรู้ แต่ในใจนั้นได้แต่นึกเสียดาย ความคิดที่ว่าจะสอบถามกับพนักงานเก่านั้นเป็นอันต้องพับเก็บไป เพราะคนเก่าลาออกกันหมดแล้ว พนักงานมีแต่หน้าใหม่ๆ ซึ่งเขาเดาว่าคงไม่มีใครรู้เรื่องความสัมพันธ์ของสรันกับวันวิภาแน่นอน เมื่อได้ข้อมูลตามที่ต้องการแล้ว สิปกรกับพรณพันธ์จึงขอตัวกลับ ขณะที่เขากำลังลุกขึ้นยืนนั้น ดันเผลอไปสบตากับวิญญาณของวันวิภาเข้า จะหลบเลี่ยงก็คงไม่ทันแล้ว เพราะเจ้าตัวโพล่งถามขึ้นมาทันที เธอมองเห็นฉันใช่ไหม ใช่ไหม สองคำหลังวันวิภาเสียงดังจนแทบจะเป็นตวาด สิปกรจึงต้องหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแนบหูไว้ ขณะที่เดินออกมายืนใส่รองเท้าหน้าออฟฟิศ เขาหันหน้าไปทางวิญญาณสาวที่ยืนอยู่หน้าประตูกระจก แล้วทำทีเป็นพูดกับคนปลายสายว่า ครับพี่ เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ผมจะไปคุยด้วยนะครับ โอเค สวัสดีครับ วันวิภาคงเข้าใจถึงข้อความที่เขาต้องการสื่อ วิญญาณสาวจึงพยักหน้าให้เขา ไม่ถามและไม่พูดอะไรอีก ทันทีที่ขึ้นมาบนรถ และสิปกรขับออกมาจากหมู่บ้าน พรณพันธ์ก็เอ่ยปากถามเขาอย่างกระตือรือร้น ตกลงพี่เทนเห็นอะไรบ้างไหมคะ เขาพยักหน้า เห็น ก็เป็นวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นนั่นแหละ พี่เห็นตั้งแต่ยังไม่เดินเข้าไปในออฟฟิศแล้ว เขาเล่าเรื่องของวันวิภาว่าเจ้าตัวทำอย่างไรบ้าง ขณะที่เขากำลังคุยกับสรันและเกรซ และวันวิภายังรู้แล้วว่าเขามองเห็นเธอ เมื่อพรณพันธ์ได้ยินอย่างนั้นก็พยักหน้าเป็นเชิงเข้าใจ อ๋อ เมื่อกี้ที่พี่โทรศัพท์ที่แท้ก็เพื่อคุยกับคุณปายสินะ สองคนนั้นจะได้ไม่สงสัย แต่กิฟเนี่ยแหละที่สงสัยว่าทำไมคุณปายเขาไม่ไปหลอกสองคนนั่นที่หักหลังเขาล่ะ ทำไมถึงมีแต่พนักงานในออฟฟิศที่เจอ ถ้าเป็นกิฟนะ จะหลอกให้เป็นบ้าไปเลย สิปกรได้ยินอย่างนั้นก็อดหัวเราะไม่ได้ เจ้าคิดเจ้าแค้นนะเราเนี่ย แต่ก็ยังดีนะที่ไม่แสดงสีหน้าออกไปตรงๆ ตอนที่เราแกล้งแซะสองคนนั้น แล้วยังทำหน้าเหมือนเห็นอกเห็นใจ พี่เกือบหลุดขำออกมาแล้ว เธอยักไหล่ยิ้มยิ้ม ก็พรณพันธ์การละครนี่คะ ว่าแต่พรุ่งนี้กิฟต้องมากับพี่อีกไหม พี่อยากให้กิฟเข้าไปในโลกคนตาย หรือไปดูเหตุการณ์จริงในวันนั้นหรือเปล่าคะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ กิฟว่านะ คุณปายต้องถูกวางแผนฆาตกรรมแน่ๆเลยค่ะ เขารีบส่ายหน้าทันที ไม่ต้องแล้วล่ะ เพราะพรุ่งนี้พี่จะคุยกับเจ้าตัวโดยตรงเลย ดูแล้วคุณปายคงรู้ดีว่าตัวเองตายเพราะอะไร ไม่เหมือนเคสของเพื่อนกิฟที่เขาไม่รู้ว่าตัวเองตายได้ยังไง เพราะถูกวางยานอนหลับก่อน ไม่รู้เป็นเพราะอะไร พอได้ยินพรณพันธ์บอกว่าจะเข้าไปในอดีตของคนตายเพื่อค้นหาความจริง เขาจะต้องรีบปฏิเสธ เพราะไม่อยากให้เธอทำแบบนั้น คล้ายมันมาจากจิตใต้สำนึกว่า หากเธอลงมือทำเมื่อไหร่ อันตรายก็จะมาถึงตัวเร็วขึ้น แต่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอันตรายที่ว่านั้นคืออะไรกันแน่ และเกิดจากใครหรือเกิดจากอะไร ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้กิฟจะได้ขับรถมาทำงานเอง เธอพูดจบก็หันมองหน้าเขา เขาหันไปมองเธอบ้างพร้อมกับเลิกคิ้วขึ้นเป็นเชิงถาม ว่าเธอมีเรื่องอะไรอีกหรือไม่ กิฟอยากรู้ว่างานของกิฟจบลงแล้วใช่ไหมคะสำหรับเคสนี้ หรือมีอะไรที่กิฟต้องทำเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า เธอยิ้มพร้อมกับกระพริบตาให้เขา ทำให้เขาเข้าใจทันทีว่าพรณพันธ์กำลังหมายถึงค่าจ้างของงานนี้ที่เขาจะต้องจ่ายให้เธอ ยังไม่จบ จะจบก็ต่อเมื่องานทุกอย่างเสร็จสิ้นลงแล้ว เพราะเวลาที่พี่ไปนอนน่ะ กิฟเองก็ต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมอด้วย เวลาที่พี่ต้องการความช่วยเหลืออะไร อย่างเช่น พี่อาจจะขอให้กิฟหาข้อมูลเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้พี่หน่อย หรืออาจจะให้ช่วยเอาของบางอย่างมาให้พี่ที่หน้างานอะไรแบบนี้น่ะ ส่วนเรื่องค่าจ้างก็ตามความยากง่ายของงาน กิฟก็ส่งเลขที่บัญชีไว้ให้พี่ได้เลย จบงานแล้วพี่จะโอนค่าจ้างให้ เธอพยักหน้ายิ้มกริ่ม ได้ค่ะ อ๋อจริงสิ พรุ่งนี้พี่อย่าลืมถามคุณปายให้หน่อยนะคะ ว่าทำไมถึงไม่ไปหลอกสองคนนั้น ทำไมทำได้แค่ตาม แต่ปรากฏตัวให้เห็นไม่ได้ เมื่อได้ยินเธอถาม จึงทำให้สิบปกรณ์นึกถึงเชือกถักที่ข้อมือของสรันกับเกรซขึ้นมาทันที เชือกถักนี้หากมองผิวเผินก็คล้ายเครื่องประดับทั่วไป แต่ความจริงแล้วคือสายสิญจน์ด้ายปริตจากวัดดังแห่งหนึ่ง เป็นของพุทธคุณที่ช่วยปกป้องคุ้มครองผู้ที่สวมใส่ สองคนนั้นเขาใส่สายสิญจน์ที่ข้อมือน่ะ กิฟได้สังเกตไหม เขาใส่แบบเดียวกันเลย ที่เป็นเชือกถักสีแดงๆน่ะ พรณพันธ์พยักหน้าหงึกๆ ใช่ค่ะ กิฟก็เห็นเหมือนกัน ยังคิดอยู่เลยว่าทำไมคุณเกรซใส่เชือกถักที่ข้อมือ ทั้งที่แต่งตัวแบรนด์เนมหัวจดเท้าขนาดนั้น นาฬิกากับต่างหูก็ของแบรนด์เนม มีเชือกถักอย่างเดียวที่ดูไม่เข้าพวกกันเลย ที่แท้ก็เป็นสายสิญจน์นี่เอง สิบปกรณ์ถอนหายใจแผ่วพลางเอ่ยขึ้นว่า พี่ได้ยินคุณปายบอกว่าที่พนักงานคนเก่าต้องลาออกกันยกชุด และเปลี่ยนพนักงานใหม่ทั้งหมด เป็นเพราะคุณสรันจ้างออก และให้ทุกคนเซ็นสัญญาว่าห้ามเอ่ยถึงเรื่องที่คุณสรันกับคุณปายคบกันให้คนนอกฟัง เขาจะได้คบกับคุณเกรซได้อย่างเปิดเผย เพราะคนภายนอกที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิทก็ไม่มีใครรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว